ชัชชาติรับบิ๊กป้อมโทรหาจริงเร่งส่งกำลังพลช่วยเรื่องกระสอบทรายป้องกันแนวฟันหลอเสริมริมแม่น้ำเจ้าพระยาพรุ่งนี้ 20,000 กระสอบ นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเปิดเผยค่ะว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรักษาการนายกรัฐมนตรีโทรหาเมื่อวานนี้ค่ะแต่รับสายไม่ทันเพราะเบอร์ไม่คุ้นแต่สุดท้ายก็มีคนบอกว่าให้รับสายหน่อยพอรับสายแล้วก็ทราบว่าเป็นพลเอกประวิตรค่ะซึ่งท่านก็ให้ความกรุณามากโทรมาด้วยตนเองว่ามีอะไรให้ช่วยเหลือก็ขอให้บอกได้เลยเป็นความช่วยเหลือทางทหารที่จะช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องซึ่งเป็นจังหวะดีเพราะจริงๆแล้วตอนนี้ทางกทมเจอภาวะน้ำเหนือที่กำลังไหลลงมาผสมกับสถานการณ์น้ำทะเลหนุนแล้วก็มีแนวเขื่อนที่ฟันหลอที่ทางกทมเตรียมพร้อมไว้แล้วแต่ก็ยังคงต้องการกำลังเสริมซึ่งพรุ่งนี้พลเอกประวิตรจะส่งเจ้าหน้าที่ทหารมาช่วยประมาณ100คนก็จะช่วยเรียงกระสอบทรายส่วนหนึ่งที่กองทัพเรือที่มีเขื่อนกทมอยู่อีกส่วนหนึ่งก็จะบรรจุทรายลงกระสอบเกือบ 20,000 กระสอบตรงใต้สะพานตากสิน นอกจากนี้ยังต้องประสานกับหน่วยงานต่างๆอีกอย่างเช่นกรมชลประทานที่มาช่วยระบายน้ำออกจากคลองประเวศไปทางตะวันออกคลองพระองค์เจ้าที่มีการเปิดเครื่อง6เครื่อง18ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีทำให้บรรเทาภาวะไปได้ซึ่งก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีของความร่วมมือร่วมใจกันที่คุยกันไว้กับทุกหน่วยงานในฐานะผู้ว่ากทมเราก็พร้อมรับใช้ประชาชนอยู่แล้วถ้าหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยกทมก็ยินดีและต้องขอบคุณรัฐบาลที่ช่วยเหลือกทมก่อนหน้านี้เคยคุยกันมานานแล้วแต่พลเอกประวิตรก็มาย้ำอีกทีหนึ่งซึ่งตอนที่เจอพลเอกประยุทธ์พลเอกประยุทธ์ก็ถามเรื่องนี้โดยตลอดอยู่แล้ว ทางนี้พลเอกประวิตรท่านเองก็คงกังวลเรื่องของสถานการณ์น้ำด้วยเช่นกันเพราะจังหวะที่พลเอกประวิตรเข้ามาเป็นช่วงที่สถานการณ์น้ำขึ้นพอดีถ้ายกหูคุยกันได้ก็จะแก้ปัญหาร่วมกันและก็แก้ปัญหาให้กับประชาชนได้ โดยเมื่อถามว่านอกจากเรื่องของการแก้ปัญหาน้ำแล้วได้คุยกับพลเอกประวิตรในประเด็นอื่นๆอีกหรือไม่นายชัชชาติบอกว่ายังเลยแต่พลเอกประวิตรบอกว่าถ้ามีเรื่องอะไรให้โทรหาได้เลยในมิติอื่นๆเดี๋ยวคงได้คุยกันนอกเหนือจากเรื่องของการเรียงกระสอบทรายก็คงมีเรื่องของการลอกคลองการเคลื่อนย้ายคนเวลาเกิดน้ำท่วม ขณะที่พลเอกประวิตรลุยภารกิจเร่งด่วนแก้ปัญหาความเดือดร้อนประชาชนค่ะบูรณาการแก้ปัญหาเรื่องที่ดินทำกินดึงหน่วยงานความมั่นคงรับมือภัยพิบัติ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีเปิดเผยค่ะว่าจากสถานการณ์ความเดือดร้อนของประชาชนในตอนนี้สิ่งที่ต้องเร่งทำที่สุดก็คือเรื่องการบริหารจัดการที่ดินทั่วประเทศเพื่อให้เกิดผลเป็นรูปธรรมและแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนซึ่งจะให้ 21 หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือ MOU ในโครงการบูรณาการพัฒนาระบบสาธารณูปโภคและโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นที่มีคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติหรือคทช.กำกับดูแลในแผนการดำเนินงานระยะ 5 ปี ทางนี้ภารกิจที่ต้องทำร่วมกันนะคะก็กำหนดเป้าหมายให้ความสำคัญเรื่องการยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชนทั้งการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานระบบสาธารณูปโภครวมถึงการส่งเสริมพัฒนาอาชีพและคุณภาพชีวิตให้ราษฎรได้มีรายได้ที่มั่นคงมีคุณภาพชีวิตที่ดีตามพรบคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติพ.ศ. 2562 ที่กำหนดให้คทช.เกิดขึ้นเพื่อจะได้บริหารจัดการเรื่องที่ดินทรัพยากรดินให้เป็นเอกภาพแก้ปัญหาเรื่องแนวเขตที่ดินที่ทับซ้อนระหว่างหน่วยงานและหน่วยงานกับประชาชนด้วยก็จะแก้ปัญหาประชาชนที่บุกรุกไปอยู่ในที่ดินของรัฐทางนี้เองเป็นการพัฒนาอาชีพเกษตรกรและนอกภาคการเกษตรเพื่อให้ประชาชนมีรายได้ที่มั่นคงและก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นก็ถือว่าเป็นการแก้ไขเศรษฐกิจฐานรากได้อย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามช่วงนี้เป็นช่วงที่มีสถานการณ์ภัยพิบัติที่ค่อนข้างรุนแรงมากขึ้นนะคะพลเอกประวิตรก็สั่งการให้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดให้กระทรวงกลาโหมจัดกำลังพลเข้าไปช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ต่างๆเนื่องจากมีความพร้อมทั้งกำลังพลและเครื่องจักรที่จะช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงทีทั้งเรื่องการอพยพประชาชนการซ่อมบำรุงระบบโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นการวางแผนเร่งระบายน้ำโดยจะทำงานร่วมกับหน่วยงานในท้องถิ่นซึ่งที่ผ่านมาก็มีหลายพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบไปแล้วไปดูความเคลื่อนไหวในประเด็นทางการเมืองกันบ้างค่ะอุตมะเปรยเตรียมเปิดชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหลังคลอดกฎหมายลูกเน้นคนมีประสบการณ์ทำงานจริงส่วนสนธิรัตน์ก็ยืนยันสร้างอนาคตไทยพร้อมทุกสถานการณ์การเมืองลั่นถ้ายุบสภาพรุ่งนี้ก็พร้อมพรุ่งนี้เลย นายอุตมะสาวนายนหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทยกล่าวถึงการเตรียมส่งผู้สมัครสสนะคะโดยระบุว่าพรรคพร้อมส่งคนลงไปทำงานทั่วประเทศขณะที่ความชัดเจนเรื่องการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคนั้นนะคะยังมีเวลาอยู่ที่จะนำเสนอค่ะอาจจะเป็นช่วงที่มีการออกพระราชบัญญัติการเลือกตั้งแต่แนวคิดของพรรคก็คือบุคลากรที่สามารถนำพาประเทศผ่านวิกฤตไปได้มีประสบการณ์คุณสมบัติที่พร้อมทำงานและทำได้จริงเป็นหลักซึ่งมีบุคคลที่จะนำเข้าไปสู่ตรงนั้นอย่างแน่นอนส่วนความพร้อมหรือไม่ถ้าพรุ่งนี้มีการยุบสภาเรื่องนี้นายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์เลขาธิการพรรคสร้างอนาคตไทยเป็นคนตอบค่ะบอกว่ายุบพรุ่งนี้ก็พร้อมพรุ่งนี้พรรคมีความพร้อมต่อสถานการณ์ทางการเมืองส่วนกระแสว่าพรรคของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและพรรคของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะกลับมาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลในการเลือกตั้งครั้งหน้าพรรคเศรษฐกิจไทยพร้อมจับมือร่วมงานด้วยหรือไม่นายสนธิรัตน์บอกนะคะว่าการเป็นรัฐบาลขึ้นอยู่กับการตัดสินของประชาชนถ้าวันนั้นมีการจัดตั้งรัฐบาลและพรรคเข้าไปมีส่วนร่วมโดยจะพิจารณาที่บทบาทหากพรรคสร้างอนาคตไทยได้เสียงประชาชนมากพอที่จะเป็นแกนนำแต่หากได้รับความไว้วางใจทำงานกับใครก็ได้หรือไม่ทำงานกับใครก็ได้แล้ววันนี้ยังไม่สามารถบอกได้ว่าใครเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแต่ย้ำพรรคมีเงื่อนไขต้องนำนโยบายไปสู่การปฏิบัติได้จริงและในทางการเมืองอะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะ อนุสรณ์แนะประยุทธ์ลาออกหยุดดิ้นเกรงประเทศจะเสียหาย นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดรองเลขานุการคณะกรรมการยุทธศาสตร์และทิศทางการเมืองพรรคเพื่อไทยค่ะกล่าวถึงกรณีแม้ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำสั่งให้พลเอกประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีแต่กระแสก็ยังคงกดดันให้นายกลาออกจากตำแหน่ง ซึ่งกระแสนี้ก็ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งนายอนุสรณ์บอกว่าสิ่งที่พลเอกประยุทธ์ควรทำมากกว่าการดื้อรั้นลับลวงพรางแอบดอดเข้าไปนั่งกระทรวงกลาโหมจนสูญเสียความสง่างามนั่นคือควรจะปล่อยวางตั้งสติตั้งใจศึกษาหลักธรรมอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคให้เข้าใจอย่างถ่องแท้พลเอกประยุทธ์ต้องหยุดคิดเข้าข้างตัวเองได้แล้วว่าประเทศจะไปต่อไม่ได้ถ้าขาดพลเอกประยุทธ์ความจริงคือประเทศไทยไปได้และน่าจะไปได้ดีกว่า ส่วนพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรักษาการนายกรัฐมนตรีแม้อยากจะช่วยรักษาการเพื่อหวังเป็นตัวจริงในอนาคตแต่เชื่อว่าไปต่อได้ลำบากแม้ศาลรัฐธรรมนูญจะให้โอกาสพลเอกประยุทธ์สามารถทำคำชี้แจงไปยังศาลรัฐธรรมนูญได้ภายใน15วันเพื่อแก้ข้อกล่าวหาแต่พลเอกประยุทธ์จะเอาอะไรไปชี้แจงในเมื่อใครๆก็รู้ว่าพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีมาตั้งแต่วันที่24สิงหาคม57จนถึง24สิงหาคม65ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีมา8ปีแล้วที่รัฐธรรมนูญเขียนห้ามเอาไว้แค่พลเอกประยุทธ์พูดคำว่าผมพอแล้วผมขอลาออกเปิดทางให้สภาโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในบัญชีเข้ามาทำหน้าที่และเมื่อกฎหมายเลือกตั้งพร้อมก็ประกาศยุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชนจะได้เลือกตั้งใหม่ ซึ่งนายอนุสรณ์บอกว่าพลเอกประยุทธ์บอบช้ำหนักขนาดนี้ถ้าเป็นนักมวยในสภาพก็คงเละเทะไปแล้วโดนไปหลายนับจนกรรมการต้องสั่งหยุดไม่ใช่แค่การพักยกแต่ต้องพักยาวโอกาสกลับมาก็ริบหรี่8ปีนานมากพอแล้วพอได้แล้วอย่ารั้นอย่าดิ้นรนให้ประเทศชาติเสียหายอีกเลย ไปดูบรรยากาศที่ประตูน้ำกันบ้างค่ะนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติก็ช้อปปิ้งวันหยุดกันอย่างคึกคัก สังเกตก็ยังพบว่ามีการสวมแมสป้องกันโควิด -19 กันแน่นหนาทุกคนค่ะร้านค้าก็ติดป้ายร่วมคนละครึ่งก่อนจะเริ่มใช้จ่ายจริงในวันที่1กันยายนนี้ค่ะ บรรยากาศการจับจ่ายใช้สอยภายในศูนย์การค้าย่านประตูน้ำวันหยุดค่ะพบว่ามีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเดินทางมาเลือกซื้อสินค้ากันคึกคักโดยส่วนใหญ่ก็ยังคงสวมหน้ากากอนามัยนะคะป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 มีเพียงนักท่องเที่ยวต่างชาติบางส่วนค่ะที่ก็ไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยแล้วนะคะหลังมีการประกาศผ่อนคลายมาตรการต่างๆมากขึ้นแต่อย่างไรก็ตามทางห้างก็ยังคงประกาศแจ้งเตือนให้สวมหน้ากากอนามัยอยู่ค่ะเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 และผู้ประกอบการเองก็ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ส่วนบรรยากาศการเลือกซื้อสินค้านะคะจากการสอบถามพบว่าลูกค้าเลือกจะซื้อสินค้าส่วนใหญ่และก็ซื้อน้อยลงค่ะถึงแม้ว่าบรรยากาศจะดูคึกคักนะคะมีนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติเดินทางเข้าศูนย์การค้าอย่างต่อเนื่องแต่ว่ายอดขายก็ไม่ได้เพิ่มมากขึ้นค่ะบางร้านติดป้ายประกาศเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งกับรัฐบาลแล้วนะคะก็รอโครงการเฟส 5 ที่จะเริ่มในวันที่ 1 กันยายนนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก iNNN Breaking News